สวัสดีค่ะ ดร.เสาวลักษณ์ บุญจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Wadthupman สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ ยึดมั่นในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพ ตลอดจนได้เป็นคณะทำงานวิทยากรทั้งระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับประเทศต่างๆ มากมาย โดยยึดหลักคำว่าข้าราชการคือข้าของแผ่นดิน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จคือ ได้รับทุนอุดหนุนทางวิชาชีพ โครงการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ประจำปี 2561 และประจำปี 2562 ของครุสภา รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง OBEC Award ระดับชาติ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนโรงเรียนสุขภาวะ และรางวัลชนะเลิศ OBEC Award ระดับภาคเหนือ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โดยนำกระบวนการการบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ มาใช้ในการพัฒนาทั้งระบบ ทั้งการพัฒนาการเรียนการสอนในห้องเรียน การพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้านอื่น ๆ ภายใต้นวัตกรรมการบริหารโรงเรียน การบริหารจัดการโรงเรียนสุขภาวะ โดยใช้ TM Kit เป็นรูปแบบการบริหารโรงเรียนที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างรอบด้าน เป็นรูปแบบการบริหารโรงเรียนที่มุ่งพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ ที่ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบ 1. ผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข และชุมชนเป็นสุข โดยเป้าหมายปลายทางที่สำคัญที่เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของรูปแบบการบริหารอยู่ที่ผู้เรียนที่เป็นเป้าหมายของการจัดการศึกษา มีการขับเคลื่อนผ่านประเด็นยุทธศาสตร์ 6 ประเด็นยุทธศาสตร์ดังนี้ 1. T Team and Network การทำงานเป็นทีม และสร้างเครือข่าย M Management and Moral การบริหารจัดการบนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรม K Knowledge การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ I Integration การบูรณาการกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ D Development การพัฒนาอย่างยั่งยืน และ S Student and Social นักเรียนและสังคมชุมชน โดยมีกิจกรรมหลักดังนี้ 1. PBL 2. จิตศึกษา 3. Creative Discussion 4. PLC โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสุขภาวะครบทั้ง 4 ด้าน คือ สังคม กาย ปัญญา และจิต โดยขับเคลื่อนโรงเรียนสุขภาวะ 5 องค์ประกอบดังนี้ 1. ด้านผู้เรียนเป็นสุข มุ่งพัฒนาผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่าเริงแจ่มใส มีทักษะการปฏิเสธ มีวินัย รู้หน้าที่ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านโรงเรียนเป็นสุข ผู้บริหารเกิดพลังการขับเคลื่อนการบริหารจัดการองค์กร เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง สร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นทีม เพื่อให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วม ครูส่งเสริมให้ครูมีการออกแบบ และจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย ใช้จิตวิทยาเชิงบวก ในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงลึก ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข บูรณาการระบบบริหารจัดการสภาพแวดล้อม อย่างเป็นองค์รวม พัฒนาระบบป้องกันภัย สร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัย ปลอดอบายมุขสิ่งเสพติด เอื้อต่อการเรียนรู้ บริหารจัดการสภาวะโภชนาการได้อย่างเป็นระบบตามมาตรฐาน ด้านครอบครัวเป็นสุข สร้างความรู้ความเข้าใจแก่ครอบครัว เกี่ยวกับแนวคิดและครอบครัวสุขภาวะ พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียน ส่งเสริมให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีสุขภาวะที่ดี ด้านชุมชนเป็นสุข ชุมชนและโรงเรียนดำเนินการร่วมกันสู่เป้าหมายโรงเรียนสุขภาวะ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาด้านต่างๆ อย่างหลากหลาย ทั้งหน่วยงานต่างๆ และศิษย์เก่า ส่งผลสำเร็จต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนี้ นักเรียนมีความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา เกิดทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะสังคม และมีระเบียบวินัย ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยมพื้นฐาน 12 ประการ และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ครูในโรงเรียนมีผู้มีคุณธรรม มุ่งมั่นในการทำงาน ทำงานโดยยึดประโยชน์ของสังคม ตลอดจนเป็นที่ยอมรับ เคารพยกย่องของหน่วยงานและชุมชน และทำงานได้อย่างมีความสุข ผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เน้นการมีส่วนร่วมของภาคีทั้ง 4 ฝ่าย เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ และชุมชน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดี บรรยากาศร่มรื่นสะอาด มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านคุณธรรม และทักษะวิชาการ ตลอดจนมีความปลอดภัย จากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ ทั้งในระดับหน่วยงาน ชุมชน ประเทศ ตลอดจนนานาชาติมากมาย รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ OBEC Award ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2562 ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC รางวัลผู้พัฒนานวัตกรรมเหรียญทองแดงระดับประเทศ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2561 รางวัลต้นแบบลูกเสือสพฐระดับประเทศ ประจำปี 2561 รางวัลเสมาปวส ผลงานดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลเหรียญเงินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประเทศ รางวัล MOE Award ระดับประเทศ สาขาอนุรักษ์มรดกไทย รางวัลผู้พัฒนานวัตกรรมเหรียญทองระดับประเทศ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม รางวัลผู้บริหารดีเด่น ด้านผู้มีผลการพัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ประจำปี 2562 รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น และรางวัลพฤหัสบดีประจำปี 2560 ภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากความร่วมมือในการขับเคลื่อนนวัตกรรม ที่มุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน สู่การเป็นโรงเรียนวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ อย่างยั่งยืน